เห็นผีอยู่ไส
อ่าช่วงนั้นเวลาเวลาประมาณ ตีหนึ่งตีหนึ่งเอ่อ ตีหนึ่งกว่าๆอ่าออกจากบ้านพี่ชนมาตีหนึ่งกว่ามา
จากไหนจากไซน้อย
เห็น จากสน้อยจากสน้อยจะเข้าเอ่อ ศูนย์ราชการอ่าช่วงนั้น ประมาณตีหนึ่งกว่าเห็นคน เห็นเป็นร่างสีดำเห็นเป็นร่างสีดำตรงน่าจะตรงเอ่อสะพานพระรามสี่ เห็นเป็นร่างสีดำอยู่ฝั่งซ้ายอยู่เลนซ้ายสุดของสะพาน เห็นแล้วว่าเป็นคน เห็นแล้วเป็นร่างคนเอ่อช่วงนั้นก็เลยหักออกขวาสุด ตรง สะพาน เอ่อตอนนั้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยก็เลย คิดว่า ไม่น่าใช่คน เพราะว่าไม่มีรถจอดไม่มีเอ่อการ ถือถุงอะไรสักอย่างเป็นคนเป็นร่างคนยืนอยู่เฉยๆก็เป็นประสบการณ์ เอ่อที่ตื่นเต้นนอกจากเอ่อออกจากบ้านพี่ชนมา เอ่อบ้านก็อยู่เป็น safe house อยู่ลึกลับซับซ้อนมาก อยู่ไกลมาก
สะพานอะไรพระรามสี่ไหม
อาจจะสะพานพระรามสี่ ช่วงเวลาตีหนึ่งกว่า
พอจะเห็นเป็นรูปบรรยายลักษณะที่ภาพที่เห็น
อ่าเป็นน่าจะเป็นชาย อ่าน่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่า อ่าน่าจะเป็นผมสั้น เป็นผู้ชายผมสั้น เป็นร่างเป็นร่างสีดำ แต่ช่วงแต่ช่วงนั้นนั้นมันมีไฟอยู่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะเป็นสีดำขนาดนั้น
อ๋อ รูปร่างเหมือนมนุษย์ไหม
อ่าเหมือนมนุษย์เลยทรงมนุษย์มีขา
ตัวไซส์ขนาดความสูงครับ
อ่าน่าจะประมาณร้อยหกสิบขึ้นได้ครับร้อยหกสิบขึ้นได้
อ๋อเท่าคนเลย
อ่าแต่ว่าไม่ได้มองชัดเจนเพราะว่าก็กลัวเหมือนกัน ก็เลยรีบก็เลยรีบรีบขับเอาออกมา
โอเค
ไปเจอไปส่งพี่ชนครั้งแรกก็เจอเลยของดีเรียบร้อย
โอเค